เดี๋ยวยื่นแม่งใหม่หรือว่า
มียื่นมีบัตรยื่น
ตี 2 ทุ่มได้ก็เอาทุ่มหนึ่งยื่นแม่งเลยตี 2 ทุ่มเหมือนเดิม
ทีหลังพี่จะไม่สร้างกับตั้มอีกแล้วครับทีหลังพี่ไม่สร้างแล้วตั้ม
ไม่ใช่พี่เรื่องร้าน
ขอโทษด้วยนะน้อง
พี่ตาครับพวกบัตรยื่นอะไรพวกนี้ใช้ได้แล้วหรือยังอะครับ
ใช้ได้แล้วครับ
ซ้อมถึงกี่โมงอะ ที่เลทมากันมา
ตี 1เที่ยงคืนตี 1
เริ่มกี่โมงอะ
4 ทุ่มพี่4 ทุ่มเนี่ยอีก20
เกินเว้ยดาวเน้น
เกิน
สตอรี่
ได้5หรือว่า6ว่าล้านอ่ะ
ดาวเต็มบัง
ไอ้หมดซ้อมมาไหนบอกนะเดี๋ยวยื่นแม่งใหม่หรือว่า
มียื่นมีบัตรยื่น
ตี 2 ทุ่มได้ก็เอาทุ่มหนึ่งยื่นแม่งเลยตี 2 ทุ่มเหมือนเดิม
จะได้เป็นไก่ย่าง
ไม่อยากตีมันนะพอยื่นมันต้องตีแพ้1 ชั่วโมงถูกปะ
แล้วไอ้เคนจิมันมาอยู่นี่ได้ไงวะ
ไม่รู้
โดนทิ้งเปล่า
ทำไมเคนจิมันไม่มีเสียงเหมือนตอนโก้เลยวะ เสียงมัน
เขินดิมันเขินดิเสียงดังไม่ได้ดิโดนขาด
ดูอยู่แล้วแพ้ใครมาเสียงดังอะกูก็ไม่กล้าพูดหรอก
ตอนที่เราแพ้ไฟหนึ่งมันมีเด็กเปรตตัวหนึ่งที่มันมาด่าเพื่อนแม่งวิ่งเตลิดไปหมดนะแม่งมีมันมาอยู่ตัวหนึ่งอะ
กูชอบไอ้หัวขาวอะใครไปอย่าฟังก็ไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยเสียงแม่งโคตรหลำเลย
บอกมันลดน้อยหน่อยเหี้ยเสียงจี่เสียงเหี้ยมาเต็มอะคุยไอ้เหี้ยบูทมาเต็มร้อยคุย
เอาสุดจริงนะไอ้เหี้ย รู้สึกยังไงเนี่ยโดนด่าไม่รู้สึกเหี้ย
รู้สึกอะไรอย่างนั้นโดนด้วยนะผมบอกให้มันโดนนะถ้าแจ้งคือปิวนะไอ้นั่นอ่ะ
หอนอย่างเดียวเสียงแม่งอ่ะไม่ได้ตะโกนเหี้ยอะไรเลย
บูทใหม่อ่ะ
น่าจะใช่แม่ง ถ้าตะโกนมันต้องแบบไอ้เฉินไอ้คินไอ้เคนอ่ะนั้นนะพอนี่เพราะมันตะโกนด้วยเหมือนกัน แตกต่าง
มาจบไวเรียกอะไรมา
เดี๋ยวบอตอกบัตรเลิกการก็แล้วมันเลยป๊อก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 
เดี๋ยวสแกนลายนิ้วมือก่อนสแกนลายนิ้วมือ
เพื่อออกอ่ะ
สภาไม่มีใครมาให้ไม่เลยกูมาให้กับพี่กิมสองคนนี้อ่ะ
ชิวๆ
เดี๋ยวพี่กิมคุยกับกูหน่อยนะผมสงสัยทำไมพี่ถึงโดนหิ้วออกไวงั้นน่ะ
เอายังไม่จบอยู่หน้าผับหน้าผับหน้าผับเอาโดนจับโดนจับ
อ่ะพี่กิมไม้ประมูลพี่ต้องใจเย็นดิ
โอเคไหนๆก็อยู่กันเยอะแล้วก็ขอพูดถึงเรื่องDiamond Head B Diamond Head Gen 2.0 นะครับก็ อย่างที่รู้กันว่าเดี๋ยว Star Town จะมีประเทศเขาเรียกอะไรที่มาอีกประเทศหนึ่งก็คือ 2.0 ที่ เขาเรียกว่าอะไรอยู่ที่นั่นแล้วขึ้นของมาที่นี่ได้นะครับก็ สำหรับใครที่เป็น Diamond Head OC หรือว่าเป็นแบบพวกวัยรุ่นหน้าใหม่หน้าคอมนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันนะที่นั่น สำหรับใครที่ยังไม่มีลิงก์ Discord เดี๋ยวผมปักไว้ให้นะครับ นะ อันนี้ผมย้ำเลยว่า Diamond Head Gen นี้ก็คือผมจะสร้างใหม่ทั้งหมด แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือสร้างใหม่ทั้งหมดแล้วก็ไม่มีคนเก่าที่นี่เหลืออยู่ แผนก็คือถ้าเกิดคนไหนมือดีแล้วแบบต้อง turn คนหรือ trade คนก็เอาล่างเอาคนจาก 2.0 ขึ้นมาด้านบนเพราะว่ามัน trade ของขึ้นมาได้มัน trade คนขึ้นมาได้นะครับ
ดูก่อนเชิญครับ
แค่นั้นเอง เดินเต็ม
ได้ครับได้ครับ
2 จุด แต่ผมว่าหลายๆคนตรงนี้น่าจะฟังจากที่ใน stream พี่มารีแล้วแหละเนาะแต่ก็อย่างที่ผมบอกอันนี้ผมเป็นคนทำเองย้ำนะว่าผม ทำเองด้วย ถือว่าแบบเปิดประสบการณ์ใหม่ที่นั่นผมอยาก เล่นกับแก๊งที่ไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรไม่เคยได้ตีกันบ่อยๆด้วยผมอยากเล่นกับแก๊งแบบหน้าใหม่หน้าใหม่หน้าใหม่ด้วยจริงๆแล้ว
ว่าไง
มึงไม่เอาเพื่อนไปด้วยเหรอเพื่อนอยู่ที่นี่หมดแล้วไงครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆอยู่ที่นี่หมด อยู่ตรงนั้น อยากเจอคนใหม่ทำใหม่แต่ก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าจะทำได้ขนาดไหน แต่ก็นั่นแหละครับ ลิงก์ดีประเทศอยู่ที่ปักหมุดก็ เปิดเหมือนจะเปิดวันที่20 28 29นี้เหมือนจะเปิดวันที่29นี้นะครับ
คุยได้เลยไหมฮะ
ประมาณนี้นะครับ 2.0 คลื่นของเขาเรียกว่าอะไรนะ มันถือว่าดีอ่ะเพราะว่ารอบนี้เขาประกันไว้แล้วว่าแบบ สมมุติถ้ามีของที่นั่นอ่ะมันขึ้นมา star หลักได้ไงมันมี star หลักรองรับไง
คุยได้เลยไหมฮะ
คุยเลยครับ
ชิวๆอ่ะเอาง่ายๆ
ก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับพรุ่งนี้มีประชุมแก๊งกับครอบครัวนะครับเป็นหัวข้ออัปเดตการเล่นใหม่เป็นร้านกดกับ AirDrop ใหม่นะครับ เป็นวิธีการเล่นอะไรประมาณนี้แล้วก็ส่งตัวแทนมาฟังกันหน่อย ตรงนี้เรา จบ กันเรียบร้อยแล้วครับเคลียร์ใจกันได้เลย
ทีหลังพี่จะไม่สร้างกับตั้มอีกแล้วครับ
ไม่สร้างแล้วใช่ไหมครับพี่
หยุดแล้วครับ
โอเคครับ
ขอโทษทีครับ
ครับพี่ชาย
โอเคงั้นก็เคลียร์เงินเลยครับ
เลขอะไรครับ
1474ครับ
ของทีหลังพี่จะไม่สร้างแล้วนะ
โอเคครับ
ขอโทษครับ
ครับพี่ตั้มมาครับ ดูดอทมาครับ
ฮัลโหลเฮียเมื่อกี้ได้ข่าวโดน
เสียไม่ได้ protect เอาไหมครับ
ลากออกมาก่อนไฟแรกเลยเหรอรอบเมื่อกี้
protect
เมื่อกี้เฮียมาก่อนไฟแรกเลยเหรอ
เสียไม่ได้ protect ด้วยนะ
โอเคค่ะ
ก็พี่คิมตายก่อนตัวแรกถูกไหมแล้ว
พี่ต้าดู
แล้วโดนเอาออกมาเขาบอกว่าตัวถือไม้เอาออกมาก่อนเลยตอนแรกไอ้ภูมิมันจะไปเอาศพพี่ถูกไหมแล้วมันก็ปล่อยศพพี่ไปเอาศพปืน
จริง มันไม่เอาผมเลย
มันไปเอาศพปืนไง เราไม่ได้เดี๋ยว
ใช่ไม่เป็นไร
หนุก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 ครับหนุกทีหลังที่ไม่พลาดแล้วตั้ม
ไม่ใช่พี่เรื่องร้าน
ขอโทษด้วยนะน้อง
ครับ
ดูอีกทีหนึ่งดู
พี่ตาครับพวกบัตรยื่นอะไรพวกนี้ใช้ได้แล้วหรือยังอะครับ
ใช้ได้แล้วครับ
บัตรอื่นด้วยใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องครับ
โอเคครับ
เอ้ยไม่ใช่การ์ดยังไม่ได้แต่ว่าเหรียญอะได้แล้วเหรียญได้แล้ว
เหรียญได้แล้วใช่
เหรียญมีเหรียญยื่นอยู่นี่
มีเหรียญยื่นเหรียญกัน
เหรียญยื่นมันไม่ทะลุ protect ไงครับพี่ต๊อด
ไม่ทะลุบัตรทะลุด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่
ไม่รู้บัตรต้องรอเขาเปิดใช้บัตรเอาอธิบายทีบัตรมันมีใบหนึ่งที่เขียนว่าห้ามอุ้มศพฝ่ายตรงข้ามใบนั้นมันต้องใช้ตัวระบบแล้วต้องรอระบบเสร็จจะได้เปิดใช้งานพร้อมกันประมาณนั้น น่าจะเดือนหน้าแล้วก็หลังรีรับรถประมูลแล้วนะ หลังรีรับรถประมูลแล้วนะครับแล้วก็กิจกรรมใหม่จะลง
โอเค
แต่พรุ่งนี้ประชุมเสร็จปุ๊บกิจกรรมใหม่ก็จะลงเป็นงัดร้านกดอ่ะไม่รู้เล่นไงผมไปทำกดไปทำจำนวนก่อน มันต้องเล่นกี่คนวะเต็มสล็อตปะหรือไงวะตั้มอ๋อ
ครับ
ไม่รู้ว่าร้านกดมันต้องเล่นกี่คนวะเดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวพรุ่งนี้มาประชุมกันวันพรุ่งนี้ครับผมเรื่องร้านกดกับ airdrop
อ๋อแสดงว่าร้านกดมาแล้ว
นะครับลองดูพรุ่งนี้ว่ากันพรุ่งนี้ว่ากัน
มี airdrop ใหม่ด้วยเหรอครับพี่ตา
มีครับมี
เต็มที่แล้วน้อง นั่นแหละ
เอ๊ะครับยังไงได้เลย
เรามากินไข่เว้ย
พี่เปาครับ
ดูดอท
ผมไม่ได้ว่าพี่นะครับ
กิจกรรมนะสองกรณีกรณีแรกผมมองว่ามันเป็นแค่คำว่า
ผมบอกว่าผมไม่ได้ว่าพี่เปานะครับ
เรื่องอะไรครับมันจะยืดเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ว่าอะไรนะ
แบบเมื่อกี้ที่ในตอนวงไฟครับ
ไม่ได้ฟังเลยไม่ได้มีอะไรไม่เป็นไร
อะไรอ๋อ
พี่เปาเขาอยู่ไกล
ก็จะให้เคนจิกับ
พี่ไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่ามีคนอุ้มพี่ออกตลอดเลยพี่ไม่ได้ยินอะไรเลยครับ
โอเคครับพี่เปา
ใช่ตั้มพูดว่าอะไรเหรอ
อ๋อผมชอบไปว่าคนแก่ๆในแก๊งครับแต่ว่าผมไม่ได้ว่าพี่ใช่ครับ
ไม่ได้ว่าพี่หรอก
ใช่ใช่ใช่
เรารู้อยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วจะว่าอะไร
โอเคครับพี่
แก่เรื่องแค่แก่ๆเลยนะ
โอเคครับพี่
ครับ
ครับเจอกันครับพี่เปาครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
โอ้ยไอ้เชี่ยวอหายโคตรเร็วอ่ะไอ้เหี้ยพี่ คุย
คือไปกันหมด
ก็ <coughs> เลิกงานแล้วไงพี่
อ๋อเลิกงานแล้วฮะ
ใช่ครับ ไปกันพี่กับแรงกัน <laughs> ไอ้เหี้ยแก๊งกูแม่งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์เลยไม่น้องมันไปซ้อมมันไปอะไรด้วย ไอ้โฟนมึงออกวอลด้วยเลยก็ได้นะไม่ว่าอะไรมึงหรอก แก๊งผมก็คือนั่นแหละ วอลศูนย์มี story เข้าฟึบ จบ story ตึ๊ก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 ตอกบัตรงานออก
แต่เซตนี้เขาโหดเนาะตั้ม
ยังไงพี่ SMD
ได้เราไปนั่งได้เราไปนั่งวินหนึ่ง
โอ้แซ่นะนี้
เขาโหดขึ้นเขาโหดขึ้นเขาโหดขึ้น
จริงโหดขึ้นแต่จริงๆนะถ้าเกิดเราเมมกับๆถ้าเรา
เขาโหดขึ้นจริง ได้เรามาเซตหนึ่ง
โหดขึ้นก็ได้พี่ พี่คิมเขาแอบแซนะ พูดอีกรอบนึงนะครับก็อย่างที่บอกใครที่อยากมาเป็นเขาเรียกอะไร Diamond Head ด้วยกันที่ 2.0
แต่ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนเซตใหม่
แต่อันนี้ผม
เป็น 5-2 ขึ้นมาก็ได้เนาะ ใช่ไหมหรือไม่ก็แย่กว่าเดิม
น่าจะยากพี่กับเราอะ แต่ว่าเนี่ยที่แบบจะรับจริงๆเลยนะคือหนึ่งเลยคือผมอยากได้แบบพวกอย่างน้อยคอมแบบห้องคอมแบบนี่นิดนึงอ่ะเขาเรียกว่าอะไร แบบพวก 7,800 พวกอะไรพวกเนี้ยมันจะได้เล่นง่ายเพราะว่าผมมาถามกับน้องๆว่าแบบ ช่วงก่อนหน้านี้ทุกคนจำได้ไหมครับที่ Diamond Head แบบเล่นไม่ค่อยลั่นอ่ะอย่างเช่นไอจินยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเลย อะไรนะครับพี่คิม
ที่เราคุยกันไว้อะ GAGEENANG อะที่ไปคุยอะ
เดี๋ยวรอคุยน้องผมพี่ ผมขอพูดเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ <coughs> ก็คือที่ผมคุยกับน้องๆอะอย่างเช่น ทุกคนจำตอนจีนได้ไหมครับ ที่เล่นอะแล้วแบบตอนนั้นน้องคอมไม่ได้นี่มากอะแล้วพอมันเปลี่ยนปุ๊บอะความแตกต่างมันเยอะ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะครับ ว่าแบบอย่างผมทำแก๊งหรืออะไรเงี้ย สุดท้ายถึงผมจะพูดว่าผมจะเล่นกับแก๊งนั้นแก๊งนี้หรืออะไรอะแต่สุดท้ายผมก็คิดว่าผมคงไม่พ้นตัวจี๊ดๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอะยังไงผมก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องการคนที่แบบพร้อมตรงนั้นด้วย ทั้งเรื่องเวลาทั้งเรื่องของหรืออะไรเงี้ย คือถ้ามึงจะไม่ฟาร์มอะไม่ติดหรอกแต่ว่าก็ ไม่ก็หาซื้อ เอ้ยไม่ใช่ ก็หาเติมกาชากันด้วยอะไรประมาณนั้น เพราะว่าแบบ ถ้าเกิดผมทำที่นั่นผมก็คงเป็นสไตล์เนี่ยครับ ชิลๆก็คืออยู่ด้วยกันแล้วก็ ตีเน้นอะไรอ่ะ ก็มันคงไม่ใช่แบบ feeling เหมือนแต่ก่อนขนาดนั้น นั่นแหละ ก็คือ feel มาเล่นด้วยกันมาฆ่ามาซ้ำ มาอย่างนั้นด้วยกันด้วย2.0รับผู้หญิง ไม่ถ้าเกิดผมรับแต่วันที่มีผู้หญิงด้วยจะได้ปะ แต่ขอแบบเขาเรียกว่าอะไร ต้องห้ามมีแฟนในแก๊งนะ แล้วก็แบบไม่เอามาแบบมาเข้าพร้อมผัวอะไรเงี้ยไม่ได้ เพราะว่า ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่แข็งแกร่ง เพราะว่าถ้าเกิดคนมีแฟนอ่ะจะไม่แข็งแกร่ง ต้องแบบ <laughs> อย่างชอบแชทเลย นั่นแหละครับ ก็อย่างที่บอก นั่นแหละครับ ก็อย่างที่บอกก็นั่นแหละเจอกัน 2.0 ครับ อีก 4 วัน นะครับ Discord ก็ลิงก์ปักหมุดเลยนะครับ กด 9.2 กด 9.2 เฮ้ย จะดีเหรอ คือถ้าเกิดใช้กด 9.2 นี่ต้องมีบองบอลด้วยนะ ผมว่า พอออกก็ของผัว <laughs> ผมพูดเล่นอันนี้ผมไม่รู้นะ เรื่องรับผู้หญิงไม่รับผู้หญิง ผมคิดว่าน่าจะยากอ่ะ เออ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ แก๊งอย่างเราเนี่ย มันจะมีผู้หญิงไหนมาเข้า ทรงไม่น่าได้ครับ เอาจริงแล้ว <laughs> วอเลียหก เผลอๆที่อยู่เนี่ยก็เหม่อเฮียอะไรหมดแล้ว ฉันเรียนม.ปลายแต่เธอน่ะเรียนมหาลัย
ครับ
2.0 อย่างที่ผมบอกเลยครับ 2.0 เปิดก็คือคนที่อยู่ที่เนี่ยผมไม่ได้มาไปยุ่งอยู่แล้วครับ คนที่นี่อยู่ที่นี่เหมือนเดิม แต่อย่างที่เข้าใจกันแหละครับว่าอย่างที่เนี่ยผมแบบอย่าง Diamond Head ตอนเนี้ยมันเป็น feeling ที่แบบว่าคนแข่งเยอะคน ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เยอะมันแบบ job เยอะแล้วของอะไรเงี้ยมันก็ดันกันเต็มระบบมันก็ เล่นไหมมันก็เล่นได้ถ้าเรียกกันหรืออะไรเงี้ยมันก็เล่นแบบ
พี่คิม
ตาม feel อะ
ตู้น้ำเหรอ
เออ
มีสอง
ติมตรงไหนพี่ติม
สองไง
นะ
ตั้มตัวน้ำเปล่า
ได้ครับ
ไปน้ำมัน
ไหนตรงไหนตรงไหน
ไม่รู้ว่า
ก็อยู่ที่นี่มันผมก็แวะไปแวะมาแล้ว
ไม่เหมือนชาวบ้านนะ
นี่ไงเราก็ไปเปลี่ยนเลย ผม
เปลี่ยนเป็นชุดเลย
อย่าไปซีเรียสเลยตรงนั้นนะเดี๋ยวก็รอดูกันอีกทีครับ
เกงขาวไหม
มัน
ได้
ผมจะได้รู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบ
ตั้ม
มอนจะไหนอะไปไหมล่ะ
เบิกกระเพรา
ผมน่าจะไปซ้อมไหมพี่ไม่ก่อนเลยไม่เป็นไร
ติ่มมารับมาร้านเสื้อผ้านี่ได้ปะร้านโรงพยาบาลอะ
โอเค
เลขอะไรวะกางเกงอะ
ได้ผมไปดูให้ครับ
โอ้กล่าวกันให้ตายเลยปะเนี่ย อ๋อ
Be. And how careless we could be.